โอ้ ย จะกัดกันจะกัดกัน ลูกกันดีที่ไหนนี่คุยเดียวกันนะ สองเมล็ด เฮ้ย ดู ดูตัวนี้ครับนี่ดี ขึ้นแล้วล่ะเฮ้ย ขึ้นแล้ว แม่กับลูกวะนี่ เฮ้ยกัดแต่คอเรานี่ โอ้ยล่ะ มาช่างกิโลขายเธอโดยดี <laughs> ไอ้ อ๋อ จังบ่มึง มึงออกโทรทัศน์อย่างดีวะสิมึง เฮ้ย โอ้หาหลังเห็นผลวะ สองเมล็ด ดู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 หมอหมอพูดกัดกันได้บาดกัดได้บาดเอ้ยวันหลอดของมึง เดี๋ยวเขาให้แล้วไอ้หนู พูดแล้วไอ้กระสอบพูดได้บัน เออวันหลอดดอก จะได้กับวันหลอดหลายเออโดนกี่เทียนึง นั่นแหละขี้ทูดป้องคนละบัน อ้าย ว่าแล้วอีหมอพูดแล้วพูดได้พูดได้เพิ่น บ่ได้ดอกบ่ได้กระดอก โอ้ ฮะ อืม อ่าจบข่าวแล้วเนาะสนิทเนาะมื้อนี้ สองเมล็ด